เปิดคลิปนี้
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
กลับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมคิมนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกสำโรงเกียรตินะฮะ
ขอกราบสวัสดีพวก อะไร
ไอ้เหี้ยแม่ง ไหนขอดูหน้าแม่งบอลนะฮะแม่งไม่ทำคลิปกับผมสักทีให้ผมทำคลิปแบบคนเดียวนะฮะแบบแต่ผมแบบนานๆนี้ฮะจะได้ทำคลิปแนวนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยฮะลากันไปก่อนฮะบ๊ายบาย
โอ้ยตัวสับเกือบจะล่วง เค
ได้ว่ะโอ้โอ้ลอย
ลมแรงมากเลยอะ ลมแรงมาก
นานๆทีเราจะออกมาได้แบบนี้นะฮะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากมาเดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อมูลแล้วก็อะไรต่างๆไว้นะเพื่ออยากมาเที่ยวฮะ จริงๆเราก็มากับครอบครัวมากับอะไรก็ได้ฮะธรรมชาติก็เยอะดีฮะเพราะว่า อยู่ในบ้านมันน่าเบื่อไงครับช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดปิดเทอมด้วยฮะหยุดยาวฮะ กว่าจะได้มาเห็นหน้าพวกผมก็นานฮะดีไม่ดีผมก็อาจจะไม่ได้ทำต่อเพราะว่าเริ่มท้อแล้วฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาดูเลยฮะ ใช่ไหมวัดไหน
ไม่มีใครมาดูจะปิดช่องแล้วอ่ะไม่มีใครมาดูสำหรับใครที่แบบหลงป่าหรือหิวน้ำนะ
ครับ ครับ
ถ้าเจอน้ำตกสามารถกินได้นะผมกินให้ดู
ไอ้เหี้ยแม่งเจอคนแปลกว่ะไอ้วอตแม่งแปลกยังไง
เจอคน ดูไงนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง อ้าวโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมผมก็มาเที่ยวนะก็มาไกลมากฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับเพราะว่าอุปกรณ์อะไรผมก็อุตส่าห์ซื้อมาเพื่อท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ารักท่านผู้ชมตลอดนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมอีกครั้งนะพูดอีกครั้งไอ้เวร ก็สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับเจอคลิป